พี่ครับผมอยากกลับบ้านครับ
อ้าวเฮ้ยให้ตังค์เสร็จแล้วก็ไปดิมาถ่ายรูปทำไมเนี่ย แก๊งรักเด็กปะเนี่ย
เปล่าครับครับครับ
ไป
พี่ครับผมอยากกลับบ้านครับ
เฮ้ย ไอ้นี่มันเด็กที่ติดประกาศคนหายนี่ ฮัลโหลครับ เอ่อคือผมสงสัยครับว่า ผมเจอเด็กที่ถูกลักพาตัวมาครับ
น้องครับใครจับตัวน้องมา น้องไม่ต้องกลัวนะพี่เป็นตำรวจ
นี่
เล่นซะเหนื่อยเลย ก็ขอขอบคุณมากครับที่เป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้กลับบ้านแล้วไอ้หนู เนี่ยแม่น้องเขามารอสองสามวัน เป็นห่วงลูก ดีนะเนี่ยยังดีหน่อยที่คุณบอกผมทันนะถ้าเกิดว่านานกว่านี้อาจจะโดนส่งข้ามประเทศหรือไม่ก็โดนตัดแขนตัดขาครอบลูกตา พวกนี้โหดมาก ไม่รู้จิตใจพวกนี้ทำด้วยอะไร อ๋อลืมไปเดี๋ยวผมขอไฟล์ภาพ
อ๋อได้ครับ
ที่ถ่ายไว้
ได้ครับ
ไม่เป็นหลักฐานผมฟ้อง
ได้ครับผม
ครับ ไปนะครับ
กลับบ้านแล้วหนู
ขอบคุณครับ
อะไรครับ